ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง channel ของ เบสลี่ Family เลยครับกับการอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับประเด็นของทางด้านไทยลีกเลยครับก่อนอื่นเลยครับต้องขอความร่วมมือคุณผู้ชมกันทุกครั้งเลยครับเข้าไปช่วยกันกดติดตามให้กันหน่อยเลยครับขยับเข้าใกล้ 20,000 ผู้ติดตามภายในปี 2025 ให้เร็วที่สุดเลยครับประเด็นเริ่มต้นข่าวสารแรกของนี้ครับเราขอพาคุณผู้ชมครับมากันที่ตัวตึงของราชบุรีกันหน่อยครับว่ากันว่าตัวตึงกันหน่อยเลยครับอย่างทางฝั่งของประกันหลังของทัพราชันมังกรเลยครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับถึงจังหวะการแฮนด์บอลเลยครับจนเสียจุดโทษในเกมที่บุกเสมอกับการท่าเรือครับและบอกเลยครับว่าไม่ใช่มือของตนเองด้วยซ้ำเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของโจนาธานเข็มดีนั้นครับกองหลังของราชบุรี FC ครับได้ออกมาอธิบายเลยครับถึงจังหวะการแฮนด์บอลที่เกิดขึ้นในเกมที่ทีมนั้นครับบุกไปเสมอกับการท่าเรือครับถึง3-3 ในศึกบอลดีโวทลีกครับแมตช์เดย์ที่ 19 โดยซ้ำนะครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับแนวรับวัย 22 ปีนั้นครับก็ได้ออกมาเขียนโพสต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวเลยครับว่าทำไมครับกรรมการไทยลีกถึงทำผิดพลาดบ่อยครั้งแบบนี้ทุกเกมผมไม่เข้าใจว่าหลังจบเกมแต่ละเกมเราจำเป็นต้องพูดถึงความผิดพลาดของกรรมการกันบ้างนี่เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่ที่ทำให้เราเสีย3คะแนนผมยังตกใจที่กรรมการให้จุดโทษเพราะนี่ไม่ใช่มือผมผมใช้มือขวาของผมและคุณจะเห็นว่าผมพยายามที่จะบังผู้เล่นการท่าเรือแต่บอลไปโดนมือของผู้เล่นการท่าเรือผมหวังว่าจะมีใครสักคนในสมาคมที่จะช่วยให้กรรมการได้เรียนรู้และเข้าใจการตัดสินเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือพวกเขาเพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในไทยลีกที่กรรมการทำผิดพลาดครั้งใหญ่แบบนี้มันเกิดขึ้นทุกสัปดาห์โดยสำหรับผู้ตัดสินนั้นครับที่เป่าให้จุดโทษจังหวะแฮนด์บอลในเกมดังกล่าวครับก็คือคุณศิวกรภูดมครับหรือเป่าโค้ดเลยครับผู้ตัดสินระดับฟีฟ่าเอลิทครับของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยแหละครับเดี๋ยวก็ต้องดูเลยครับว่าทางฝั่งของราชบุรีครับจะมีการทักท้วงหรือไม่เลยครับหรือว่าจะเกิด action อะไรเกี่ยวกับกรณีนี้กันบ้างเลยครับจากนั้นครับข่าวสารที่2ครับเราขอมาตอนที่ทางฝั่งของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์กันหน่อยครับจากฝูงทลีนักขนาดนี้เลยครับเมื่อทางฝั่งของคุณเนวินนั้นครับออกมายืนยันก่อนเกมเลยครับว่าให้เน้นย้ำกับบุรีรัมย์ห้ามประมาทเกมเยือนนครปฐมอันเด็ดขาดเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านเนวินชิดชอบนั้นครับประธานสโมสรของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับได้ออกมาเปิดใจก่อนเกมเลยครับที่ทีมนั้นจะบุกไปเยือนนครปฐมในศึกไทยลีกครับนัดที่ 19 ในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมหรือวันนี้แหละครับโดยซึ่งทางฝั่งของทัพปราสาทสายฟ้านั้นครับที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับในศึกไทยลีก 2 นัดหลังสุดครับยิงไปถึง 17 ประตู ผ่านไปถึง 18 นัดเลยครับเก็บไปถึง 45 คะแนนหลังจากฝูงอยู่ในตอนนี้เลยครับแต่ซึ่งอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางฝั่งของเนวินชิดชอบนั้นครับได้ออกมาเปิดเผยผ่านเพจของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเพจของลุงเนวินเลยครับว่าบุกถ้ำเสือไม่มีคำว่าประมาทสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกถ้ำเสือวันนี้ต้องเต็มที่ทั้งวินัยเกมลุกเกมรับและความมุ่งมั่นที่จะเอาชนะอย่างต่อเนื่องทุกเกมต้องเต็มที่ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใคร ในสนามเมื่อลงมาเผชิญหน้ากันแล้วแพ้ชนะเสมอเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเต็มที่จริงจังทุกวินาทีในเกมก็คือการแสดงความเคารพให้เกียรติคู่ต่อสู้ในสนามแข่งขันและกองเชียร์บนอัศจรรย์ของทั้งสองทีมที่เข้ามาชมเกมการแข่งขันเพราะเรารู้ทุกคนต้องชมเกมการแข่งขันที่ดีมีคุณภาพและจบด้วยการยิงประตูที่สวยงามทุกจังหวะตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจึงไม่ได้หยุดเพียงแค่ชัยชนะในเกมแต่เราต้องการชัยชนะในหัวใจของแฟนๆบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและแฟนๆไทยลีกบุกทำเสือวันนี้ต้องเอา3แต้มออกไปได้เพื่อปิดภารกิจแชมป์ไทยลีกครั้งที่ 10 ให้เร็วที่สุดแต่ผลงานของนครปฐมยูไนเต็ดนัดที่แล้วทำให้เราต้องมีสมาธิกับเกมชนิดที่จะประมาทไม่ได้เลยเชื่อเลยครับว่าหลังจากผ่าน 20 นัดของไทยลีกไปแล้วจะเห็นได้ว่าเส้นทางสู่แชมป์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะชัดเจนขึ้นขอเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่อยู่ใกล้สนามมาสู้ด้วยกันมาเชียร์ด้วยกันมาให้กำลังใจกันที่สนามเอา3แต้มกลับบ้านด้วยกันช่วงนี้อากาศไม่ดีฝุ่นควันมลพิษ PM 2.5 รุนแรงขึ้นและมีแนวโน้มที่จะรุนแรงกว่าทุกๆปีขอให้แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนรักษาสุขภาพและช่วยกันรักษาสภาพอากาศให้ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราขอความกรุณาหยุดเผาป่าเผาหญ้าเผานาเผาไร่หยุดสร้างมลภาวะเพื่อลมหายใจสะอาดของเราขอให้ลมหายใจของบุรีรัมย์เป็นลมหายใจที่สะอาดปลอดจากอันตรายและ PM 2.5 เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวเราเองซึ่งสำหรับโปรแกรมของทางด้านบุรีรัมย์นั้นครับที่จะออกไปเยือนนครปฐมครับวันนี้เลยครับที่สนามกีฬาโรงเรียนเทศบาลนครปฐมครับในศึกไทยลีกนัดที่ 19 ในวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคมครับเวลา 1 ทุ่มตรงเลยครับโดยเกมนี้ครับทางฝั่งของโค้ชธงชอบมากเลยครับในการเจอกับบุรีรัมย์เมื่อก่อนก็เคยเอาการอุ่นเครื่องกับนครปฐมมาแล้วครับและก็การอุ่นเครื่องกับนครศรีก็เคยมาแล้วแหละครับวันนั้นผมก็อยู่ในสนามอีกด้วยแหละครับแต่ต้องมาดูครับว่าวันนี้เกมรุกของบุรีรัมย์ที่ร้อนแรงสุดๆครับจะยิงนครปฐมได้สักขนาดไหนครับหรือจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับนครปฐมโดยซ้ำแหละครับข่าวสารที่3ครับเราตอนที่ตลาดซื้อขายฟุตบอลกันหน่อยครับเป็นดีลที่ต้องบอกว่าฉุกเฉินจริงๆเลยครับเมื่อทางฝั่งของขอนแก่นนั้นครับทีมอันดับที่16ของตารางฟุตบอลในไทยลีก1เลยครับประจำฤดูกาลนี้ครับหลังผ่านไป18 เกมได้ประกาศปล่อยยืมทางฝั่งของผู้รักษาประตูอย่างทางฝั่งของศิวัฒน์อิงแก้วแย่ซอฟไพรยูไนเต็ดเลยครับทีมจ่าฝูงของศึกไทยลีก2โดยสัญญายืมตัวเป็นกรณีฉุกเฉินเลยครับหรือซึ่งทางฝั่งของทางด้านเจ้ายอดหรือศิริวัฒน์นั้นครับในวัย 24 ปีเลยครับส่วนสูง 185 เซนติเมตรเคยถูกทางฝั่งของขอนแก่นครับปล่อยยืมไปกับแพร่มาแล้วครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาได้ลงเล่นในลีกมาทั้งหมด 16 เกมเลยครับเสียไป 29 ประตูเก็บไปได้ 4 คลีนชีทส่วนซีซั่นนี้ครับก็เป็นการประเดิมเฝ้าเสาให้กับทัพม้าคะนองศึกไปแล้วครับในเกมนัดล่าสุดที่เปิดบ้านอัตรา FC ครับ2-0 เมื่อวันที่ผ่านมาเลยครับซึ่งสำหรับการยืมตัวในครั้งนี้ครับก็เป็นกรณีฉุกเฉินเลยครับตามระเบียบข้อบังคับว่าด้วยการจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลลีกอาชีพรายการไทยลีก1ข้อที่ 29 โดยซ้ำเลยครับโดยสำหรับแพร่ยูไนเต็ดนั้นครับก็ยืมตัวนักเตะไปใช้งานจำนวน 1 เดือนเลยครับในระหว่างวันที่ 25 มกราคมครับจนถึงวันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับเพื่อทำการฝึกซ้อมและลงการแข่งขันในศึกไทยลีก2เลยครับประจำฤดูกาล 2024 เลยครับจากนั้นครับเราขอมาต่อที่ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์กันหน่อยครับอย่างกุนซือใหญ่อเล็กซานเดร์กามาออกมาปวดหัวสุดๆเลยครับกับ4กองหน้าต่างชาติของทีมเลยครับโดยซึ่งผลงานจากเกมดังกล่าวครับทำให้ทางฝั่งของราชันโคขาวนั้นครับไม่ชนะใครมาแล้ว2เกมติดเสมอไป1และแพ้ไป1ครับส่วนภาพรวมแข่งไป19นัดชนะแค่5นัดเสมอไป6แพ้ไปถึง8นัดเลยครับมี21คะแนนหลังอันดับที่10ของตารางเลยครับห่างจากโซนตกชั้นอยู่แค่2คะแนนเท่านั้นแหละครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดเลยครับหลังจบเกมดังกล่าวครับทางฝั่งของกุนซือชาวบราซิลเลยครับอย่างกามาก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าเกมนี้ครับก็ต้องยอมรับว่าผิดหวังและเสียใจกับผลที่ออกมาก่อนเกมครับผมก็ได้คุยกับลูกทีมเลยครับว่าอย่างปีที่แล้วครับจุดแข็งของเราคือเกมในบ้านแต่พอมาปีนี้ครับ3แมตช์ในบ้านเราเพิ่งเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1เกมเท่านั้นผมคิดว่าเราควรที่จะต้องแก้จุดนี้พอพูดถึงรูปเกมการเจอกับบียูเราก็ทำการบ้านมันรู้อยู่แล้วครับว่าเขาต้องเล่นอย่างไรเขาทำแบบไหนซึ่งก็เป็นแบบนี้ครับไม่ว่ากี่ซีซั่นแต่มันก็ส่งผลให้เราให้เขาครับยิงประตูได้เก็บแต้มได้ผมยินดีกับชัยชนะของบียูด้วยเราควรที่จะตื่นตัวมากกว่านี้พยายามมากกว่านี้ในการเล่นในบ้านเกมนี้ครับเราเสียบอลกลางสนามง่ายอยู่แล้วครับก็โดนบียูเขาทำด้วยรูปแบบของเขาจากนั้นครึ่งหลังครับเราเปลี่ยนมาเล่นแผนหน้าคู่ซึ่งก็ยังไม่ work หน้าคู่2คนครับยังทับตำแหน่งกันบางคนก็ยังช้าเรามีกองหน้าต่างชาติถึง4คนก็จริงแต่ปัญหาคือยิงประตูไม่ได้ผมก็พยายามที่จะแก้ไขตรงนี้ผมเป็นนักเตะฝึกซ้อมการจบสกอร์ทุกวันซึ่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจจะเป็นเพราะการเคลื่อนที่ที่ผิดหรือการจบสกอร์สุดท้ายครับก็ยังไม่ละเอียดมากพอครับผมก็เข้าไปแก้ไขจุดนี้ต่อไปผมเชื่อเลยครับว่ากองหน้ามีคุณภาพอยู่แล้วครับซึ่งเขายิงได้อยู่แล้วเหลือแค่การแก้ปัญหาและการฝึกให้มากขึ้นแหละครับซึ่งสำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของลำพูนวอริเออร์นั้นครับก็จะออกไปเยือนสิงห์เชียงรายเลยครับในศึกของตะนานช้างเอเบครับในรอบ32ทีมครับกลางสัปดาห์เลยครับในวันพุธนี้ครับเวลา 21 นาฬิกาเลยครับที่สนามของชิงเชียงรายสเตเดียมเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ